เป็นไปได้กับความเร็ว สองร้อย เมกฟรี Wi-Fi Router โทร หนึ่งหกแปดหก ผ่านไป สอง เส้นทางแล้วนะครับสำหรับ Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจร ตอนนี้นะครับก็มาถึงเส้นทางที่ สาม กันบ้าง ยังคงเป็นเส้นทางภายในประเทศกันอยู่ ไปกันที่ภาคเหนือของเราครับ จากเมืองแพร่ลำปาง มาสิ้นสุดที่เชียงใหม่ ภายในพิธีการปล่อยคาราวานในครั้งนี้ ก็ได้รับเกียรติจากคุณปริญญาพันพานิชอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาค ห้า คุณสิริทรงศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการทททสำนักงานแพร่ และมิสเตอร์อาซึชิ สุกิยาม่าผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายดีลเลอร์บีบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด การเดินทางของคาราวานอิซูซุซูเปอร์คอมมอนเรลในประจำปีนี้นั้นสำหรับทริปในประเทศไทยนั้นก็จบลงแล้วล่ะครับ แต่ยังคงเหลือเส้นทางระหว่างประเทศก็คือ ไทยไปลาวครับ พลาดไม่ได้นะครับ สัปดาห์หน้านั้นเราจะนำภาพบรรยากาศความประทับใจในกิจกรรมนี้มาฝากกันแน่นอน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ ผมมีภาพบรรยากาศของผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลรถ Isuzu จากงานคอมมาดมาฝากกันครับ ผู้โชคดีก็คือคุณทวัชชัย คุณประคัน ซึ่งได้เดินทางไปรับรางวัลที่บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด และได้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดอย่างเป็นกันเองมากๆครับ และผมเองในนามตัวแทนรายการ Cyber City ร่วมมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วย
ดีใจนะครับที่เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล Isuzu D-Max V-Cross นะครับ จากงาน Commart ที่ เอ อาร์ ไอ พี จัดขึ้นนะครับ ก็เป็นลูกค้าประจำของ เอ อาร์ ไอ พี อยู่แล้วนะครับสำหรับงาน Commart นะครับผมก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ แล้วก็ซื้อมา สี่ห้า ครั้งแล้วล่ะ คือซื้อคอมพิวเตอร์เลยอ่ะ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ แต่ว่าของเล็กๆก็ไปดูประจำนะครับสำหรับรถ Isuzu นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ผมเกือบจะไปจองแล้วล่ะนะครับเผอิญว่าได้ตรงนี้ซะก่อนนะครับ เชิญชวนนะครับก็คือถ้าอยากโชคดีอย่างผมนะครับ ก็ไปงาน Commart นะครับ
โชคดีจริงๆครับ ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันครับปิดท้ายในช่วงนี้นะครับ Cyber City มีแอปพลิเคชันดีๆมาฝากกัน หลังจากที่ทำ Soft Launch ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรายังคงอยู่ในช่วงของการ Soft Launch อยู่นะครับ Chatterbox ตัวนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชมออกนอกกรอบไปสู่การดูทีวีแนวใหม่ ที่ไม่จำเจอีกต่อไป เป็นแอปพลิเคชันที่สร้างสรรค์ให้การดูโทรทัศน์ของคุณนั้นสนุกขึ้น การดูทีวีนั้นไม่ได้เป็นแค่การชมอย่างเดียว เพราะผู้ชมรายการนั้นสามารถที่จะโต้ตอบหรือสื่อสารกับผู้ชมอื่นๆ ได้ในขณะที่กำลังชมรายการเดียวกันนี้อยู่ทางบ้าน และยังสามารถพูดคุยสนทนากับผู้ที่ร่วมรายการ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร ดารา หรือผู้ผลิตรายการได้ทันทีเช่นกัน และยังสามารถแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการได้ทาง Facebook อีกด้วย เรียกว่าเป็น Interactive แบบ Real Time จริงๆ Chatterbox เริ่มดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store ใช้ปฏิบัติการแบบเต็มรูปแบบต้นเดือนกันยายนนี้ อย่าพลาด